จอไม่ขึ้นวะ ไลท์อะขึ้นแล้วแต่จอไม่ขึ้นแป๊บนึง Display Capture เอาทั้งจอเลยมา เฮ้ย เอ้า server shutdown ท่านผู้ชมว่าไงครับงี้ ฮะมีคน FC แล้วไอ้หอยเลื้อนอีกแล้ว ไอ้หอยส่งลิงก์ดิ เลื้อนเลื้อนเดี๋ยวนี้เลื้อน มาแล้วเนี่ยเอ้าแล้วกูต้องตีใหม่ว่างั้น แป๊บนึงตัวไม่ไหวตัวไม่ไหว มา challenge ไป challenge challenge อยู่ไหน challenge อยู่ไหนไปไปไป เอาชาจะเอาของไหมจะเอานู่นนี่นั่นไหม ไข่ไม่ไหวไข่แบกไม่ไหว challenge มัน warp ไงวะลืมที่ได้แล้ว อืมมามาห้องนี้เดี๋ยวพี่สร้างจอยมาจอยมา เอ้ยไอ้หอยแม่งรักพี่วะ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นิวนี่หว่า ไหนอะไหนอีกคนอะ ดินสออะดินสอดินสอไม่เล่นโอเคดินสอมันเก่งอยู่แล้ว เนี่ยคนดูสามคนแล้วเนี่ยใครเนี่ย หืมปอขวัญไม่เล่นมันนอนหลับแล้วมั้งน่ะ นานแล้วปล่อยหลับคาดิสนี่แหละ ทำไม ไอ้หอยทำไมตัวเองยืนอย่างนั้นอะ เอ้า เอ้า map เป็น private เอ้า ครับ เออ map เป็น private แล้วเนี่ย